สวัสดีครับ อยู่ช่อง Fig Tree Khonkaen นะฮะ วันนี้ก็ มา เชิงเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้ดูกันที่ตัว ตอมะเดื่อนี่สำคัญยังไงในการ รักษาความ ปลอดภัยให้มะเดื่อช่วงหน้าฝนนะฮะ ตอนนี้ขนาด ลำต้นใหญ่ก็ยังไม่รอดเลยนะฮะผมยังเน่าคาเลยฮะ หลังจากหายหน้าฝนไปหมาดๆเลยนะครับผม ตอนนี้เป็นตอฟิกตอ บี เอ็ม John Encanto นะฮะ ตอใหญ่มาก ตอเกือบเท่าแขนเลยฮะ แต่ว่าก็ไม่รอดเน่าเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันความเปรียบเทียบนะครับ ในเชิงศึกษากันดูเลยนะฮะว่า เอ่อหน้าฝนเราจะทำไงให้มะเดื่อเราทนต่อฝนขนาดอันนี้ทำให้น้ำระบายได้เร็วที่สุดใส่ตะกร้า เลี้ยงก็ยังไม่ ไหวเลยนะครับผมยังสู้ไม่ได้เลยฮะ ทีนี้เราไปดูกันเลยนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวกลับกล้องนิดนึงนะฮะ นี่ฮะ ตัวเอนี่เป็นลำต้นใหญ่นะครับ อี บี เอ็ม บี เอ็ม John Encanto นะฮะที่เคยเลี้ยงไว้ พุ่มพุ่มใหญ่ๆ เขาสู้ไม่ไหวก็คือ หน้าฝนก็ติดตกติดต่อกัน ตกเกือบทุกวันนะครับผมสองอาทิตย์ที่แล้ว ลำต้นเน่าเห็นไหมนั้น ราก เน่านะครับผม ทีนี้เขาไปไม่ไหวนะครับเขาสู้ไม่ไหว ก็ ขึ้นสวรรค์เรียบร้อยนะครับผมทีนี้ ไม่ต้องห่วงเรื่องขึ้นสวรรค์ เอ้ยก็ ช่วงหน้าฝนนี้ก็ไปหลายต้นเหมือนกันนะฮะ ปลูกกลางแจ้งนะครับผม แต่เราจะเปรียบเทียบให้ดูว่าต้นที่ไม่ไปก็จะเป็นยังไงบ้างนะครับผม นี่ฮะต้นที่เขาไม่ไป ก็จะมีตอ ที่ดี ที่ผมบอกตอติดอันดับท็อปๆของ ตอที่ดีอันนี้เป็นราสเบอร์รี่ลาเต้นะฮะ ก็คือ ตอป่าอิตาลีนะฮะทีนี้ เฉยเลยครับผม ปลูกก็ไปเรื่อยๆเลยครับ เขาเฉยมาก ไม่มีปัญหาอะไรครับเนี่ยยอดตอป่า อันนี้ราสเบอร์รี่ลาเต้กำลังขึ้นมา รู้สึกว่าเขาจะเฉยมากเลยนะ แล้วก็ตอเนี่ยครับ บี เอ็น อาร์ นะครับ บี เอ็น อาร์ ด่างแต่ก่อนแต่ว่าเดี๋ยวนี้ น้องงอนเลิกด่างกันหน่อยนะฮะ ปลูกเหมือนกันเลยนะครับเทียบกันเลย อันนี้ก็ตอป่าอิตาลี นะครับ ไม่เน่าเลยนะครับผม เนี่ยฮะ ไม่ต่อได้เฉยเลยขนาดตอนนี้ ชื้นอยู่เลยครับผม ก็งงเหมือนกันนะผม <laughs> งงมากเลย นะครับว่าทำไมแตกต่างกันเหลือเกิน อันนี้ต้นเขา อันนี้ของคุณปีเอนะครับผม สายฝรั่งเศสแต่นี่เขาต้นใหญ่แล้วเขาก็อยู่ได้สองสามปีแล้วครับผม อันนี้เขาอยู่ได้อันนี้ แท้ยันรากเลยครับเป็นกิ่งตอนมานะครับผม ถ้าเขาได้อยู่อยู่ได้สองสามปีต้นลำต้นใหญ่อย่างนี้ก็เขาก็อยู่อยู่ได้แต่เอาที่เอาให้ดูนี่ก็คือ เอ่อยังไม่ถึงปี ดีนะครับขนาดเร่ง เร่งรากออกระเบิดรากเต็มก็ยังไม่เอาไม่อยู่เลยนะครับผม นี่ครับเขาก็น่าก็จะน่ากำลังจะ ติดดอกติดตานะครับผมเอติดลูกนะฮะตัวนี้ เขาน่าจะเตรียมออกลูกได้นะฮะผม หน้า หน้าหนาวนี้นะครับผมก็พอได้ครับ อันนี้ ตัว คาราบาชิก้านะฮะอันนี้ก็แตกกระจายเต็มเลยครับ ลำต้นเขาใหญ่แล้วนะครับผม ต้นใหญ่แล้วเขาก็อยู่ได้อยู่ แต่ต้นอื่นก็ <laughs> ร่วงกันเป็นแถบๆอยู่เหมือนกันนะฮะก็คือเขาสู้ไม่ไหว นะครับผม ก็คือว่าหน้าฝนนี้ก็ แนะนำเพื่อนๆว่าถ้าได้หาตอที่ดีมาในการเสริม ตัว ลำต้น ต้นพันธุ์ที่ดีมันก็จะทำให้ ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับรากเน่าอันนี้ก็ ทำให้ดูจะๆเลยนะครับผมทดสอบให้เห็นจะๆเลยว่า เป็นยังไงบ้างเกี่ยวกับตอที่ดีแล้วก็ การนำเสนอในการ หลีกเลี่ยงการทำให้ ต้นน้องมะเดื่อที่เรารัก นะครับขึ้นสวรรค์อะไรเงี้ยฮะ ทีนี้เดี๋ยวผมก็จะได้ตัวนี้ครับอิตาลีมาเพิ่มแล้วนะครับ ตัวนี้ น่าจะอิตาลีหรือก้านแดงไม่ทราบเหมือนกัน แต่ว่าก็น่าจะได้อยู่ เดี๋ยวผมก็จะขยายมันไปเรื่อยๆนี่ครับ โค่นต้นใหญ่ที่ <laughs> มันต้นมันใหญ่เกินไปครับวันนี้ไม่ไหว มัน ดูแลยากก็เลย รอเป็นต้นเล็กๆแล้วเรามาค่อยปักชำทำใหม่อีกทีหนึ่งนะครับผม ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามช่องเอ่อ Fig Tree Khonkaen มาณที่นี้นะครับผม ก็จะมีสาระดีๆเก็บความรู้แล้วก็การนำเสนอเปรียบเทียบของมะเดื่อ อะไรอย่างนี้ก็จะ มานำเสนอเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับผม ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามช่อง Fig Tree Khonkaen มาณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ถ้าไงก็กด Subscribe กดแชร์ด้านล่างนี้ได้นะครับผมก็จะมีปุ่มแชร์ปุ่ม Subscribe กดกระดิ่งได้นะครับ ไม่พลาดข่าวสารดีๆนะครับของช่อง Fig Tree Khonkaen ช่องขอนแก่นก็น่าจะมีช่องแรกช่องนี้มั้งครับผมกลางใจเมืองขอนแก่น แล้วก็จะมีช่องทุเรียนด้วยนะฮะ ก็ขอนำเสนออีกช่องนึงนะฮะก็คือช่อง ทุเรียน Channel สวนภาษานะครับผมทุเรียน Channel ภาษาอังกฤษแล้วก็สวนภาษาภาษาไทยนะครับ นี่ครับผมก็ รู้สึกว่าจะใช้ได้นะครับผมต้นนี้น่าจะเป็นต้นกลางใจเมือง ของขอนแก่นนะครับผม ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามช่องนะครับขอบคุณครับ